สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้อาจารย์เจ้าจะมา รีวิว ไพ่นะคะ IntoTheWild ไพ่ชุดนี้นะคะ เป็น ไพ่ของคนไทยที่ทำเองเนาะ ก็จะเป็น มะลิ Publishing นะคะ จะเป็นของคนไทยทำเอง ก็สนับสนุนคนไทยด้วยกัน ทีนี้ไพ่ชุดนี้มีอะไรพิเศษนะคะ ไพ่ชุดนี้จะเป็นไพ่ทาโร่นะคะ ที่มี 78 ใบ กับไพ่ที่เป็น Oracle อ่ะมีอยู่ 22 ใบนะคะ ก็รวมกันแล้วเป็น 100 ใบอยู่ในนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะคะ ว่า หน้าตาจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ โอเค เรามาเริ่มแกะกันเลยนะคะ ไพ่ชุด IntoTheWild ก็จะมี 100 ใบนะคะ ในกล่องนี้ ขออนุญาตแกะ กล่องสวยงาม อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับว่า ใบ รับประกันนะคะ ว่าเป็นของแท้นะคะ ไพ่ของคนไทย ในกล่องก็จะมีคู่มือนะคะ คู่มือการ ใช้ไพ่ อ๋อ อันนี้จะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ไพ่ก็ลักษณะภายนอก เป็นขอบทองนะคะ แล้วก็ด้านหลังจะเป็น คล้ายๆกับ ภาพปูรองไพ่เลยเนาะจะเป็นดอกจิกเนาะ ค่ะ ทีนี้เรามาดูกัน ปกติแล้วไพ่ทาโร่นะคะ หรือว่าทารอต ในภาษาอังกฤษเนี่ย มันจะมีอยู่ทั้งหมด 78 ใบใช่ไหมคะ โดยที่จะมี ไพ่ชุดใหญ่นะคะ อยู่ 22 แล้วก็จะมีชุดเล็ก อยู่ แล้วทีนี้ไพ่ชุดนี้พิเศษตรงที่ จะมีไพ่ Oracle มาปนอยู่ด้วยจำนวน 22 ใบนะคะ ทีนี้ ความพิเศษของ Oracle ชุดนี้ค่ะ จะเป็น ความหมายของไพ่นะคะ ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษ ก็ไม่ยากในการแปล ท่านใดที่มีคำถามในใจนะคะสำหรับ ผู้ที่เริ่มดูไพ่ ก็อาจจะใช้ไพ่22 ใบนี้นะคะ สับอย่างนี้เนาะแล้วก็ ทำนายนะคะ สมมติอาจารย์จะถามว่า พรุ่งนี้ การทำงาน ของอาจารย์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในการทำงานเนาะจับมา1ใบ ไพ่ขึ้นบอกว่า Eclipse ก็หมายถึงว่า มันอาจจะมีเรื่องของ คือจากที่แสงสว่างมันมีเนาะแล้วมันถูก เขาเรียกว่าอะไรอะ คราดมาบังอะค่ะอาจจะมีอุปสรรคพรุ่งนี้นะคะ อันนี้คือความหมายของการใช้ไพ่นะคะ อันนี้ถือว่าง่ายมากเลยในการที่จะ ใช้ทำนายที่ลักษณะที่ คำถามคำตอบอะไรที่ง่ายๆนะคะ ทีนี้ ในไพ่ชุดนี้ค่ะ สามารถที่จะเอามาใช้ร่วมกันได้ ตรงที่ ใน 72 ใน 78 ใบนะคะ เราก็ สับรวมกันทั้งหมด สับรวมกันทั้งหมด แล้ว อาจจะเป็นคำถามที่เฉพาะเจาะจงนะคะ โดยที่ คำถามอาจจะถามว่า พรุ่งนี้จะถูกหวยไหมนะคะ แล้วก็เปิดมา3ใบ 1 2 3 นะคะ ไพ่ขึ้น4ไม้นะคะ10ถ้วย แล้วก็7ถ้วยนะคะ ความหมายก็ โดยภาพรวมแล้วก็ ดีนะคะ ความหมายดี แล้ว ในการทำนายเพื่อที่จะ เขาเรียกว่ายืนยันคำตอบที่ไพ่ตอบมานะคะ ว่า พรุ่งนี้ฉันจะถูกหวยไหมนะคะ ก็จับไพ่ Oracle ชุด 22 ใบเนี่ย1ใบ ในการย้ำ ยืนยันคำถามเดิมนะคะ เมื่อสักครู่นี้อาจารย์ถามว่าพรุ่งนี้จะถูกหวยไหมใช่ไหมคะ เดี๋ยวก็จะจับ Oracle อีก1ใบนะคะ ขึ้นว่า Nightmare ก็คือ อาจจะ เขาเรียกว่า ไม่ถูกอ่ะ คือฝันร้ายอ่ะ คือเป็นแค่ความฝันเนาะ ลมๆแล้งๆอะไรทำนองนี้ค่ะ ค่ะ ก็จบแล้วนะคะกับการที่ รีวิวไพ่แล้วก็สอนวิธีการใช้ไพ่ Tarot นะคะ แล้วก็ Oracle ในชุด Into the Wild นะคะ ที่เป็นของคนไทยนะคะ ใครสนใจก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้นะคะ ไม่ได้สปอนเซอร์จาก เจ้าของไพ่แต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าก็สนับสนุน คนไทยด้วยกันนะคะ ในการ ใช้ไพ่นะคะ แล้วก็อยากจะมา สอน ท่านที่อาจจะเป็นผู้เพิ่งเริ่มต้นนะคะ ในการดูไพ่หรือว่าท่านที่อาจจะ เป็นหมอดูไพ่อยู่นะคะ ก็มาแลกเปลี่ยนความรู้กับอาจารย์ได้เหมือนกันนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ